ครับวันนี้ก็จะเดินทางไปยังอำเภอห้วยเม็กนะครับ เป็นโอกาสดีที่ผู้เฒ่าพาเที่ยวจะได้ ชมการก่อสร้างถนนสี่เลนของ ช่วงระหว่างจากอำเภอกระนวน เชื่อมมายังปากทางฮ่องฮี ตอนนี้มีความก้าวหน้าอย่างไรบ้าง วันนี้เราไปดูกันนะครับ โดยเริ่มต้นที่ ปากทางฮ่องฮีนะครับ เริ่มต้นตรงนี้คือปากทางฮ่องฮีครับ เราจะไปตามถนนเส้นนี้ครับ มุ่งหน้าสู่ อำเภอห้วยเม็ก ครับดูว่าการก่อสร้างถนนสี่เลนของ เส้นนี้ มีความก้าวหน้าถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งทราบว่าอนาคตนะครับ อนาคต ทาง จังหวัดกาฬสินธุ์และมหาสารคามได้ประชุมร่วมกัน ว่าจะมีการพัฒนาการขนส่งโดย ทางเครื่องบิน ก็กะว่าจะสร้างสนามบินเพื่อใช้ร่วมกันของกาฬสินธุ์และมหาสารคาม ตรงบริเวณป่าดงระแนงก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ทางที่ประชุม มองเอาไว้ เพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้ สร้างเป็นถนนสี่เลนก็เพื่อที่จะรองรับอนาคต เผื่อว่าเป็นไปได้นะครับ อันนี้คือ ข่าวคราวที่ มันเกิดขึ้น ส่วนว่าจะเป็นไปได้แค่ไหน เราก็ ต้องรอดูกันนะครับ แต่วันนี้เรามาดูว่า ถนนสี่เลนเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ เลี้ยวเข้ามาจากปากทางฮ่องฮี ก็ยังเป็นถนน สองเลนเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีการลงมือขยับขยาย เป็นสองเลนแล้วก็แคบๆเหมือนเดิมนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ มีส่วนไหนที่พัฒนาไปแล้วบ้าง ถนนถือว่าแคบมากนะครับ พี่น้องชาวห้วยเม็กจะเดินทางเข้ากาฬสินธุ์ ก็ใช้เส้นทางนี้นะครับ จากห้วยเม็กมุ่งหน้ามาที่ ปากทางฮ่องฮีแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปยัง สี่แยกยางตลาดหรือปากทางยางตลาดเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ปัจจุบันก็ไปทางลัดก็ได้นะครับ ไปลัดไปทาง สะพานเทพสุดาก็ได้นะครับ ผ่านทางอำเภอหนองกรุงศรี เส้นนั้นก็สะดวกเหมือนกัน ครับตอนนี้เรามาดูเส้นทางนี้นะครับ พัฒนาเป็นสี่เลน ถึงไหนแล้วนะครับ ขออนุญาตแซงครับ อืมมาถึงตรงนี้ห้วยเม็กเหลืออีกยี่สิบกิโลเมตรนะครับ นี่ครับสำนักงานโครงการก่อสร้าง อยู่ทางฝั่งซ้ายมือ เป็นหน่วยงานย่อยของ ทางหลวงนะครับ มาตั้งสำนักงานย่อยกันอยู่ตรงนี้ อ่า ข้างหน้าของเราก็ เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่ามีการขยาย ถนนออกไปสองข้างเลยนะครับ เห็นลางๆแล้วครับ ถนนสี่เลนจะเกิดขึ้นแน่นอน บดอัดลงลูกรัง ซึ่งช่วงนี้อยู่ที่บ้านแกนะครับ ตำบลอีตื้อ อำเภอยางตลาด โครงการก็ ชะงักไปประกอบกับช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของ ฤดูฝนด้วยนะครับ ฝนชุก การดำเนินโครงการก็คงจะต้องชะลอ ไปตามเหตุปัจจัยนะครับ ครับ อย่างน้อยก็เห็นลางๆแล้วนะครับ ว่ามีการขยายถนน อีกหน่อยก็จะลงมือบดอัด ลงหินคลุกแล้วก็ลาดยางกัน ในอนาคต น่าจะปีสองปีนะครับ คงจะได้ใช้กัน ถนนสี่เลน ซึ่งจริงๆก็ เชื่อมมาจากอำเภอน้ำพองเลยนะครับ น้ำพองของขอนแก่น น้ำพองมาที่อำเภอกระนวน แล้วก็ผ่านมาที่อำเภอห้วยเม็กของกาฬสินธุ์ มุ่งหน้าสู่ปากทางฮ่องฮี แล้วก็เลี้ยวซ้าย ไปปากทางยางตลาด เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งก็เข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับ เตรียมลูกรังพร้อมแล้วนะครับ อ่า ข้างหน้านี้น่าจะลงยางแล้วนะครับ นี่ครับข้างหน้า เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ถนนสี่เลน เริ่มต้นจากบ้านแกนี่เองครับ บ้านแกตำบลอีตื้อ อำเภอยางตลาด ตัดผ่านกลางป่าดงระแนง นี่ครับ เออ เกาะกลางถนนก็กำลังปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้า ตรงนี้ถือว่าพื้นผิวจราจรเสร็จครับ เหลือเฉพาะการปลูกหญ้าที่เกาะกลางถนน อืม ได้แล้วครับตรงนี้ สี่เลนแล้วนะครับ จวดจวดได้แล้วครับ นี่ครับ แล้วข้างหน้าของเราก็เป็น สภาพป่าดงระแนง ซึ่งมีเขต ติดต่อของ อำเภอ ห้วยเม็ก อำเภอยางตลาด อำเภอหนองกรุงศรีบางส่วนครับ เดิมทีเดียวนั้นก็เป็นป่ารกชัด ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งหนึ่งครับ ป่าดงระแนง แล้วเคยเป็นข่าวกรณีพิพาทเกี่ยวกับการตัดไม้ทำลายป่าด้วยครับ ตรงนี้เป็น กลางดงระแนงเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าป่ายังหนาแน่นอยู่นะครับ สองข้างทาง เขียวขจี มองดูยังทึบอยู่นะครับ ถือว่าสภาพป่ายังเป็นป่าอยู่ สี่เลนตัดกลางป่า นะครับป่าดงระแนงครับ บริเวณตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับเกาะกลางถนนหญ้าขึ้นเขียวเต็มเรียบร้อยแล้ว ครับวันนี้ก็ขับรถชมถนนนะครับความก้าวหน้าของการสร้างถนนสี่เลน โครงการถนนตัดผ่าดงระแนงครับ ระยะทางที่ตัดผ่าดงระแนงนี่ก็จะประมาณสัก ประมาณนะครับสักสิบกิโลเมตรนะครับ ป่าเริ่มโล่งออกแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นที่ของเอกชนแล้วตอนนี้ ส่วนฝั่งขวาก็ยังเป็นสภาพป่าอยู่ครับ อืมข้างหน้าน่าจะเป็นตลาดขายของป่าครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอห้วยเม็กกันนะครับออกจากตลาดโศกหินขาว ดูถนนสี่เลนกันต่อครับ ไปถึงไหนแล้ว ใหม่เอี่ยมเลยครับพี่น้องครับถือว่า เป็นถนนที่สร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องอำเภอห้วยเม็กในการ จราจรนะครับเดินทางไปมา เชื่อมต่อระหว่างอำเภอห้วยเม็กกับอำเภอยางตลาดได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ พ้นเขตของป่าดงระแนงออกมาแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่เขตของตำบลกุดโดนบ้านกุดโดน ก็เริ่มจะเห็น ไร่อ้อยแล้วนะครับตอนนี้ปลูกอ้อยกัน อ้อยเพื่อส่งโรงงาน ก็จะใช้ถนนเส้นนี้แหละครับในการลำเลียงอ้อยสู่โรงงานน้ำตาลมิตรผลกุชินารายณ์นะครับ ไร่อ้อยเต็มไปหมดเลยนะครับสองข้างทางเลย กำลังเขียวงามทีเดียว มี ไร่มันสลับบ้างนะครับ อืม ขนาดถนนใหม่นะครับ ใหม่ๆก็ยังได้ซ่อมเลย แสดงว่าบดอัดไม่ไม่ดีนะครับบดอัดไม่ดี ทำให้เกิดการทรุดตัวแล้วก็ชำรุด ต้องซ่อมกันแล้ว ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะครับแถวนี้สี่เลนสมบูรณ์แบบนะครับ เริ่มมาจากบ้านแกเลยนะครับ บ้านแกตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาด ผ่านกลางของ ป่าดงระแนงมา เลยมาตรงนี้เป็นบ้านกุดโดนครับ สามแยกกุดโดนเลี้ยวขวาเข้าไปเป็น บ้านกุดโดนนะครับ รถลาก็มาใช้กันมากขึ้นนะครับเพราะว่าถนนสะดวกสบายขึ้น สามารถจะเชื่อมต่อไปยังอำเภอน้ำพองแล้วก็ เลี้ยวขวาออกไปจังหวัด อุดรธานีแล้วก็ หนองคายได้นะครับ ย่นระยะทางจากเดิมซึ่งเคยเข้าขอนแก่นก่อนที่จะไปอุดรแล้วก็หนองคายนะครับ ก็ลัดมาตรงนี้ก็ถือว่าลัดได้เยอะนะครับยิ่งเป็นถนนสี่เลนแบบนี้ระยะทางก็สั้นเข้าระยะเวลาก็ ทำได้ดีขึ้นนะครับ นี่ครับ สามกิโลเมตรห้วยเม็กสิบห้ากิโลเมตร หนองกรุงศรียี่สิบห้ากิโลเมตรก็เป็นอำเภอกระนวนนะครับ ส่วนมากพี่น้องห้วยเม็กก็ปลูกอ้อยกันนะครับปลูกอ้อยส่งโรงงานอย่างที่ผมว่านะครับคือส่งโรงงานน้ำตาลมิตรผล กาฬสินธุ์ที่ตั้งอยู่ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับใช้ถนน สี่เลนเส้นใหม่นะครับ ซึ่งตัดจากโกมันเฮากาฬสินธุ์ ตรงไปยัง อำเภอคำชะอี ก็ใช้เส้นนี้นะครับในการลำเลียงอ้อย ถือว่าสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งระยะทางนะครับระยะทางก็สั้นครับ เดินทางสะดวกขึ้น อืมสมบูรณ์แบบแล้วครับตรงนี้ เราจะเข้าไปที่ ตรงกลางอำเภอเลยนะครับ ก็คือ ตรงที่ว่าการอำเภอ เรามาถึงแล้ว มีร้านค้าร้านขายสิ่งของอยู่ตรงนี้ ครับ ตรงนี้ถือว่าเป็น ตรงกลางอำเภอห้วยเม็กเลยนะครับเป็นศูนย์การค้าของอำเภอ ครับ ฝั่งขวามือของเราเป็น ที่ว่าการอำเภอห้วยเม็ก แล้วก็อยู่ติดกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยเม็กแวะที่ปตท.ข้างหน้านี้เลยเข้าพักรถสักแป๊บหนึ่งครับ รับชมกันต่อครับออกจาก บริเวณ หน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสองออกมา ว้าว ลงยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับบดอัดเรียบร้อย เหลือตีเส้น แล้วก็ เกาะกลางถนนนะครับ ตีเส้นแล้วก็ทำเกาะกลางถนน เราจะยูเทิร์นตรงนี้ได้ไหม โอเคได้เลยครับ ครับสรุปว่า บริเวณอำเภอห้วยเม็ก สี่เลนเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือไม้เอี่ยม ครับเราก็จะกลับทางเดิมครับกลับทางเดิม นะครับกลับมาทางเดิม โรงเรียน ห้วยเม็กราชนุกูลนะครับเป็นโรงเรียนประถมศึกษา ตรงนี้ฝั่งขวามือก็เป็นโรงพยาบาลห้วยเม็กครับ